เราเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้นนั่นเองค่ะ โดยถ้าเกิดเรานะคะต้องการที่จะหาร้านที่เป็น Extra Com เลยเนี่ย ก็แนะนำอีกวิธีนะคะ ก็คือให้เข้าไปที่โปรแกรม Affiliate เหมือนเดิมเลยนะคะ เลื่อนมาตรงที่สินค้าในการโปรโมทนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีคำว่าค่าคอมพิเศษหรือว่าสัญลักษณ์ Extra Com ทุกคนก็ลองกดไปดูได้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะรวบรวมร้านค้านะคะ ที่ให้ค่าคอมพิเศษ แล้วก็รวมถึงบอกค่าคอมมิชชั่นด้วยนะว่าแต่ละร้านเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนก็สามารถเลือกนำสินค้านะคะ ในนี้เพื่อไปโปรโมทได้เลย สำหรับใครนะคะที่ยังไม่รู้นะคะว่าจะเริ่มต้นทำยังไงนะคะ แต่ว่าก็อยากมีรายได้แล้วนะคะปอนแนะนำให้เข้าไปดูที่ mission ของทาง Shopee ค่ะ โดยกดเข้าไปที่โปรแกรม Affiliate นะคะ แล้วก็เข้าไปตรง Shopee Affiliate Mission ค่ะ พอกดเข้ามานะคะ Shopee เนี่ยเขาก็จะมีภารกิจต่างๆนะคะ ให้เราได้ทำพร้อมกับรับรางวัลเป็นเงินสดไปเลยค่ะ โดยภารกิจนะคะที่ปอนแนะนำเลยนะคะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นทำ Affiliate เลยจริงๆเนี่ยปอนก็แนะนำให้เข้าร่วม training กับ Affiliate โปรแกรมก่อนนะ โดยเราเนี่ยก็กดเข้าไปตรง mission ที่เราจะทำนะคะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะว่า mission นี้เนี่ยจะต้องทำยังไง อย่างการ training Affiliate โปรแกรมนะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีการ train ทุกๆวันอังคารนะคะ เวลา สิบแปดนาฬิกา ทุกคนเนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วม training ได้นะ พอเราทำการ training เสร็จนะคะทำภารกิจเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะให้รางวัลนะคะ หนึ่งร้อย บาท โดยเราเนี่ยยังไม่ต้องเริ่มต้นโปรโมทใดๆเลยนะคะ เราก็ได้มาแล้ว หนึ่งร้อย บาท ต่อไปนะคะ mission ส่งโพสต์โปรโมท Affiliate Link ครบ สี่ โพสต์นะคะ ก็จะได้ สองร้อย บาท เพื่อนๆนะคะที่ทำโพสต์รีวิวครบ สี่ โพสต์นะคะ ก็สามารถเข้าไปส่งโพสต์นะคะ แล้วก็รับรางวัลไปเลย สองร้อย บาท แล้วเขาก็ยังมี mission ต่างๆนะคะ ให้เราเนี่ยได้ร่วมทำนะคะ จะเห็นได้ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นจากการทำ Affiliate นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยได้เงินจากการทำ mission แล้วค่ะ หรือใครนะคะที่เริ่มโปรโมทแล้ว แล้วก็เริ่มมีออเดอร์นะคะ มีคนสั่งซื้อสินค้าเข้ามาแล้ว แล้วทำได้ เก้าสิบ ออเดอร์ต่อเดือนเนี่ย ก็จะได้รับโบนัส หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน ก็คือแบบได้เพิ่มไปเลยนะคะ โดยยอดโบนัสนะคะ ก็จะไปรวมกับเงินค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ ก็จะบอกว่าใครที่เพิ่งเริ่มทำนะคะ ก็มาเก็บ mission ก่อนเลยค่ะ จะบอกว่าคุ้มมากๆ อีกภารกิจนะคะที่เราเนี่ยแนะนำนะคะ ให้ทุกคนทำก็คือภารกิจ Extra Com ค่ะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าร้านที่มีเครื่องหมาย Extra Com เนี่ยก็จะเป็นร้านที่ให้ค่าคอมมิชชั่นที่สูงขึ้น โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาบอกนะคะว่า Extra Com เนี่ยดียังไงนะคะ โดย Extra Commission นะคะ ก็จะเป็นร้านที่เขาเนี่ยให้ค่าคอมมิชชั่นสูงกว่าร้านอื่นๆนะคะ ที่ไม่มี Extra Com โดยทุกคนเนี่ยก็สามารถสังเกตได้จากสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะ โดยทาง Shopee นะคะ ก็ให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน นอกจากเราจะสร้างรายได้จาก Extra Com นะคะ ที่ให้รายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถทำ mission นะคะ เพื่อเพิ่มโบนัสของเราขึ้นไปอีกค่ะ โดยตรงภารกิจนะคะ Extra Com เพียงสร้าง Extra Com เพียงสร้างลิงก์นะคะ Extra Com ที่มีออเดอร์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้รับโบนัสไปเลย สามร้อย บาท หรือทำออเดอร์นะคะจาก Extracom เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้รับรางวัลไปเลย ห้าร้อย บาท หรือที่ว้าวกว่านั้นนะคะทำออเดอร์จาก Extracom นะคะ เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับรางวัลเป็นโบนัส สองพัน บาทค่ะทุก
สร้างเงินล้านด้วย Reels จาก Facebook ยิ่งรบกวนสายตาเท่าไหร่ อันนั้นยิ่งได้ตังค์เยอะครับ อะไรที่ไม่ควรทำ ถ้าทำแล้วไม่ได้ตังค์ อี พี นี้เราก็เลยจัดให้ครับ เหตุผลที่ทำให้เจ้า Facebook Reels นั้นโดดเด่นกว่า Short Form Video แพลตฟอร์มอื่นๆก็เป็นเพราะว่า สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งผมพอลนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระนะครับต้องบอกว่า อี พี นี้เหมาะกับทุกคนที่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ปกติแล้วเล่นโซเชียลมีเดียก็คือไม่ได้อะไรกลับคืนมาใช่ไหมนอกจากความบันเทิงนะครับ แต่ว่า อี พี นี้จะทำให้คุณเนี่ยเล่นโซเชียลมีเดียแล้วได้เงินเป็นหลักหมื่น เป็นหลักแสน หรือแม้กระทั่งหลักล้านต่อเดือนนะครับ เพราะ อี พี นี้จะว่ากันด้วยเรื่องสร้างเงินล้านด้วย Reels จาก Facebook ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ตอนนั้นเนี่ยเราทำคลิปเกี่ยวกับ TikTok ไปนะครับ Affiliate Marketing ใช่ไหมต้องบอกว่าโห feedback ดีมากทุกคนชอบมากๆนะครับ แล้วหลายคนเนี่ยก็นำไปใช้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากที่มาแชร์กันนะ นอกจากนั้นนะครับ คนยังมาคอมเมนต์มากมายเลยครับ ว่าอยากจะรู้วิธีสร้างเงินจาก Reels ด้วย เพราะเคยได้ยินมาว่าเฮ้ย Reels มันสร้างเงินได้ อี พี นี้เราก็เลยจัดให้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วอันดับแรกนะ กดไลค์ก่อนเลย กด Super Thanks ได้ที่สำคัญนะผมแนะนำว่ากด save เอาไว้เลยครับ กดดาวน์โหลดเอาไว้เพื่อไว้ดูในอนาคตได้ด้วยครับ อันดับแรกให้คุณไปหยิบมือถือมาก่อนเลยนะครับ ทำไปด้วยกันนี่แหละจะเป็นเร็วสุดละ ฟังจะลืม เขียนจะจำ ทำจะเข้าใจ เดี๋ยวทำไปด้วยกันเลยครับ Reels เนี่ยเริ่มครั้งแรกคือกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ความพิเศษของ Facebook Reels เนี่ยก็คือว่ามันเป็นวิดีโอสั้น ความยาวไม่เกิน เก้าสิบ วินาทีนะครับ มีทั้งใน Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ เพราะว่า สอง แอปนี้มาจากบริษัทเดียวกันใช่ไหมก็คือ Meta ใช่ไหมครับ ทีนี้ Facebook เนี่ยออก Reels มาทำไม ทั้งๆที่จริงๆ มันมีฟีเจอร์มากมายอยู่แล้วนะครับ เขาต้องการจะสร้างแรงบันดาลใจครับ แล้วก็เพิ่มความสนุกสนานให้กับคนนะครับ ที่สำคัญเนี่ยสามารถทำให้คุณเนี่ยเจาะเข้าหากลุ่มเป้าหมายที่คุณเนี่ยไม่เคยเข้าถึงได้มาก่อนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเหตุผลหลักเลยนะที่ Facebook ออก Reels มานะครับ ก็เพราะว่าต้องการจะแข่งกับ TikTok ครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยประสบความสำเร็จมากใช่ไหมครับ กับคลิปวิดีโอสั้น แต่ว่าเหตุผลที่ทำให้เจ้า Facebook Reels นั้นโดดเด่นกว่า Short Form Video แพลตฟอร์มอื่นๆก็เป็นเพราะว่า ผลตอบแทนครับ เป็นวิดีโอสั้นที่ทำเงินมากที่สุดครับณตอนนี้นะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วรายได้มันมาจากไหน รายได้ Reels หลักๆนั้นมาจากโฆษณา ตอนนี้หลายคนเนี่ยตาโตหูผึ่งเลยนะครับ
ถ้ามุ่งหน้าไปก็จะไปวังสามหมอครับ
มาฟังต่อครับว่า ถ้าคุณจะได้เงินจาก Facebook Reels
แต่เราก็จะเลี้ยว ซ้ายตรงทางหลวงชนบท
คุณต้องทำไงบ้าง
สองศูนย์สี่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม
ขอเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนเพจอยู่แล้วก่อนนะครับ
สี่ศูนย์สามสี่
เงื่อนไขแรกเลยคือคุณต้องมีผู้ติดตาม
ครับ ทางหลวงกศนะครับ
ห้าพัน คนขึ้นไปนะครับ ยอดวิวรวมนะครับ หกหมื่น นาทีในรอบ สอง เดือนที่ผ่านมาครับ
เป็นเส้นลัดนะครับไปอำเภอคำม่วง
นอกจากนั้น คุณต้องมีคลิปอย่างน้อยนะครับ
เพื่อที่จะออก
ห้า คลิปขึ้นไปครับ
เพื่อที่จะออกอำเภอ
แต่หลายคนบอกว่า ไม่ได้มีเพจ
สมเด็จนะครับ
นะครับ
ของจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่ มีแต่
ตอนนี้เราอยู่พื้นที่ของสกลนครนะฮะ
ได้ไหม ได้เช่นเดียวกันครับ
เป็นของอำเภอวาริชภูมิอยู่
เพียงแต่ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยอาจจะยุ่งยากกว่าเพจนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ
คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอวังสามหมอครับ
อันดับแรกก่อนเลย
มุ่งหน้าเป็นทางสอง
คุณ ต้องเปลี่ยนบัญชีตัวเอง
สองเลนเล็กๆครับ
ให้เป็น professional
เส้นลัดขึ้นภูเขา ตอนนี้เราก็อยู่บนถือว่าอยู่บนภูเขานะครับท่านผู้ชม
ครับ ตาม คุณต้องมีผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคนครับ อีกข้อหนึ่งก็คือว่าในรอบสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณต้องมียอดวิว แสนนาทีขึ้นไปครับ และอย่างน้อยนะครับต้องมีหนึ่งร้อยคลิปขึ้นไป และมีการไลค์นะครับอย่างน้อยสามครั้งขึ้นไปครับ เพียงแค่นี้นะครับ คุณก็สามารถเริ่มต้นหาเงินจาก Reels ใน Facebook ได้ครับ part ต่อไปสำคัญมากนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคลิปที่คุณทำจะสามารถหาเงินได้นะครับ ถ้าคุณทำผิดกฎเหล่านี้นะครับ ซึ่งถ้าคุณจดได้แนะนำว่าจดเลยครับ คลิปวิดีโอที่ไม่มีการเคลื่อนไหว หรือใช้ภาพนิ่งสไลด์โชว์ หรือว่าคลิปบางคนเนี่ยมีภาพโป๊เปลือยอันนี้ก็ไม่ควรนะครับ คลิปวิดีโอที่มีโฆษณาคั่นอันนี้ก็ไม่ work นะครับ คลิปที่มีประเด็นข้อถกเถียงในสังคม หรือสร้างความหดหู่เศร้าใจ อันนี้ก็ไม่ควรทำครับ ต่อมานะครับ ใช้ถ้อยคำหยาบคายหรือว่าบูลลี่คนอื่นนะครับ จนก่อให้เกิดข้อถกเถียง อันนี้ก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกันนะครับ หรือในคลิปของคุณเนี่ยมีการทำร้ายร่างกายนะครับ หรือว่าใช้ความรุนแรง อันนี้ก็ไม่ work เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นในคลิปของคุณถ้ามีการใช้สารเสพติดก็ไม่ควรทำเช่นเดียวกันนะครับ และสุดท้ายที่ไม่ควรทำเลยคือละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นครับ เรารู้แล้วนะครับว่าอะไรที่ไม่ควรทำถ้าทำแล้วไม่ได้ตังค์นะครับ หรือดีไม่ดีนะครับ ช่องคุณอาจจะโดนแบนเลยก็ได้นะครับ โฆษณาที่เราจะได้รายได้นะครับครับ มีสองประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกนะครับ โฆษณาที่อยู่ด้านล่าง แต่มันจะมีอีกแบบหนึ่งเรียกว่า overlay ครับ ก็คือจะขึ้นอยู่ด้านบนนะครับ ลักษณะมันเป็นเหมือนแบนเนอร์ครับ ที่คุณสามารถกดเข้าไปได้ กดเสร็จปุ๊บมันก็จะไป
เชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ทำธุรกิจจะต้องมีการยิง ad ที่ Facebook ถูกไหมแต่ที่ผ่านมาตอนผมยิง ad เนี่ยเรายิงแล้วก็รู้สึกว่าค่า ad มันแพงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเริ่มไม่ไหวแล้ว ได้มีโอกาสทักไปหาพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็แนะนำวิธีการยิง ad เทคนิคบางอย่าง ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่า ad ผมถูกลงและได้ผลตอบรับที่ดีมากยิ่งขึ้น เลยอยากให้พี่หนึ่งมาแนะนำวิธีการยิง ad กับทุกคนดูว่าจะทำยังไงให้ค่า ad มันถูกลงและผมจะตั้ง ad ยังไง คุณผู้ชมทุกคนเพื่อนๆทุกคนจะตั้ง ad ยังไง ให้มันยิงแม่นมากขึ้นได้
ถ้าเราจะพูดถึงเทคนิคเรื่องการยิง ad เนาะพี่อยากจะบอกสูตรไว้สูตรของพี่เนี่ยเรียกว่า cat C A T cat แบบแมวเนี่ยแหละมันมาจาก C เนี่ยคือคอนเทนต์ก่อนเนาะก่อนที่จะเริ่มต้นยิง ad เนี่ยพวกคุณต้องเข้าใจวิธีการสื่อสารก่อนก็ไปทำคอนเทนต์ให้ดีก่อน อันนี้คือหลักสำคัญเลย ต้องทำให้คนหยุดนิ้วอ่านให้ได้
ถ้าคอนเทนต์ไม่ดียิง ad เก่งขนาดไหนก็ไม่มีประโยชน์ A คือ audience ครับกลุ่มเป้าหมาย
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงลึกแล้วก็ตัว T ตัวสุดท้ายคือ tools หรือเครื่องมือ เครื่องมือของฝั่ง Facebook Ad เนี่ยมันคือจุดประสงค์ในการทำโฆษณา เดี๋ยวพี่จะเล่าจุดประสงค์หลักๆให้ฟังว่าการที่คุณเลือกจุดประสงค์ผิดชีวิตเลยนะเวลาเราสร้างโฆษณานะครับ ถ้าอยากจะสร้างให้มันได้ผลลัพธ์ชัดเจนเนี่ยคุณจะต้องเข้ามาสร้างที่ตัว Facebook Ads Manager หรือตัวจัดการโฆษณาผ่านคอมพิวเตอร์จะดีที่สุด วิธีการเข้าตัวจัดการโฆษณาก็คุณก็พิมพ์คำว่า Facebook Ads Manager เข้าไปในตัว Google ได้เลย หลังจากนั้นพอคุณเข้ามาเสร็จคุณจะเห็นหน้าจอแบบนี้แล้ว เวลาคุณเข้ามาเนี่ยตัวระบบการทำโฆษณาของ Facebook จะแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกัน
ครับ
มันจะมีแคมเปญนะครับแคมเปญ Ad Set แล้วก็ Ads แปลเป็นไทยก็คือแคมเปญชุดโฆษณาแล้วก็โฆษณา ก่อนอื่นพวกเราต้องเข้าใจพื้นฐานของขั้นตอนการสร้าง ad สาม ข้อนี้ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราจะสับสนกัน การเริ่มสร้างโฆษณาคุณต้องเริ่มต้นที่แท็บแคมเปญเสมอ แท็บแคมเปญมันเหมือนกับ Facebook ถามต่อว่าคุณจะทำโฆษณาไปทำไม ฉะนั้นเราตอบ Facebook ก่อนว่าฉันจะทำโฆษณาเพื่อให้คนที่อยู่รอบๆร้านฉันในรัศมี สาม กิโลเมตรรู้จักฉันบ้างเวลาคุณเริ่มสร้างโฆษณาเนี่ยคุณต้องตั้งจุดประสงค์ของการสร้างแคมเปญนี้ขึ้นมาได้หลังจากนั้นเมื่อคุณกดไปต่อ ตัวระบบจะพาคุณไปที่ Ad Set หรือชุดโฆษณา ชุดโฆษณาเนี่ยตัวระบบจะถามเราว่า แล้วคุณอยากให้ใครเห็น ฉะนั้นเนี่ยพอคุณไปที่ชุดโฆษณาเนี่ยคุณก็จะสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ ว่าคุณอยากให้ใครเห็นโฆษณาคุณบ้าง
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับ ตัวแคมเปญคือการที่เราจะบอกตัวเลยว่าเราจะทำอะไร
อืม
ชุดโฆษณาคือเราจะทำไปหาใคร
ต่อสุดท้ายตัวโฆษณาก็คือ แล้วอยากจะให้คนกลุ่มที่คุณตั้งไว้เขาเห็นอะไร ฉะนั้นโฆษณาก็คือคอนเทนต์ที่เราสร้างไปที่หน้าเพจนั่นเอง คราวนี้พอเรากดสร้างโฆษณาเนี่ยตัวระบบของ Facebook ปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีตัวเครื่องมือให้เราเลือกทั้งหมด หก เครื่องมือด้วยกันเนาะ เครื่องมือหลักๆที่ไฮไลท์สำคัญสำคัญแล้วกัน เครื่องมือไฮไลท์ที่พี่เอามาฝากวันนี้ก็คือเรื่องเครื่องมือข้อความและการมีส่วนร่วมนั่นเอง เครื่องมือข้อความและการมีส่วนร่วมเป็นเครื่องมือที่เหมาะสมกับการขายของในประเทศไทยค่อนข้างมาก เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยมีนิสัยไม่เหมือนชาวโลกเขา พวกเราชอบแชทคุย แล้วก็ซื้อของผ่านช่องแชท ดังนั้นเนี่ยเครื่องมือข้อความก็ตามชื่อเลยครับ ถ้าคุณใช้เครื่องมือนี้ลูกค้าก็จะทัก inbox เข้ามาเยอะ
ซึ่งเราต้องบอกอย่างนี้ว่าคนไทยไม่ชอบซื้อกับคนที่เราไม่รู้จัก
อืม
ซึ่งการที่จะทำให้เขารู้จักเราคุยกับเขา
ใช่ เพราะการที่เราเริ่มคุยกันเนี่ย มันจะทำให้รู้สึกอุ่นใจกว่าไงต่อ เวลาคนไทยไปซื้อผ่านเว็บใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยตกลงพ่อค้าแม่ค้าเขาได้รับออเดอร์เราหรือเปล่านะ เราโอนสลิปไปแล้วเนี่ย เว็บมันไม่ไม่ตอบสนองอะไรกับเราไง แต่พอเราพูดผ่านแชทเนี่ย แม่ค้าก็จะแบบขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ได้รับออเดอร์แล้วค่ะ แล้วก็แจ้ง tracking มาเห็นไหมเราก็รู้สึกแล้วว่าโอเค เดี๋ยวเรานั่งนับวันรอสินค้ามาส่งที่หน้าบ้าน
ใช่ในเมื่อเรารู้ว่าประเทศไทยเราขายผ่านแชท อยากให้พี่หนึ่งมาสอนหน่อยวันนี้
โอเค คำตอบของตัวจุดประสงค์นี้นะครับ มันคือเครื่องมือที่เรียกว่าข้อความและการมีส่วนร่วมนั่นเอง
อ๋อ ไอ้ตรงไอ้ตรง objective หรือว่าจุดประสงค์การยิง ad มันมีให้เลือก ห้าหก อันอะ
ใช่ครับ คราวนี้เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูครับว่าวิธีการสร้างโฆษณาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเขาคลิก to message หรือกดเพื่อเริ่มมีปฏิสัมพันธ์ผ่านการแชทกับตัวธุรกิจของเราเนี่ยทำกันยังไง
อืม
เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยครับให้กดสร้างที่ level campaign นะครับ ตัวแท็บ campaign เลยนะ หลังจากนั้นคุณจะเห็นจุดประสงค์ที่ สาม ที่เขียนว่าข้อความและการมีส่วนร่วม หลังจากนั้นเมื่อเรากดเรียบร้อยให้กดดำเนินการต่อได้เลย
ถามพี่หนึ่งนิดนึงครับ สมมุติว่าเราเลือกแบบ awareness การรับรู้
อืม
แล้วเราก็ค่อยให้เขา send message
อืม
ก็ได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมเราต้องเลือกจุดประสงค์ของการเป็นข้อความเลย
การที่คุณเลือกจุดประสงค์เป็นข้อความเลยเนี่ยตัวระบบของ Facebook จะไปหาคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราตั้งไว้ แต่มีพฤติกรรมชอบส่งข้อความเข้าหาเพจต่าง
อ๋ เพราะ Facebook เขารู้นิสัยเรา
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแนวโน้มว่าเราจะได้ข้อความมากขึ้นนั่นเอง เพราะเขามีความเชี่ยวชาญในการแชทหรือเป็นนักช็อปตัวยงนะครับ เดี๋ยวเรามาเซตตัวโฆษณาโดยการใช้ตัวระบบใหม่ล่าสุดของ Facebook กันครับ งบประมาณแคมเปญ Advantage Plus เครื่องมือนี้เนี่ยมันคือการให้ เอ ไอ นำส่งโฆษณาของคุณภายใต้งบประมาณที่คุณกำหนด เช่น คุณกำหนดวันละ หนึ่งร้อย บาทเนาะต่อสามารถสร้างกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆร้านคุณภายใน
ครับ
สาม กิโล อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆร้านคุณภายใน สาม กิโล แล้วให้ เอ ไอ เนี่ยเลือกเองอัตโนมัติ ตัว เอ ไอ จะเลือกกลุ่มเป้าหมายที่ดีที่สุดในแต่ละวันให้เลยเอองบประมาณที่ตั้งเอาไว้แล้วสามารถสู้ได้ คือสามารถแข่งขันได้ แล้วอย่างน้อยเราได้ข้อความมาแน่นอนเลยนะ ให้ตั้งอย่างน้อยวันละ สามร้อย บาท อ่า อันนี้คือเคล็ดลับเลย
ถามว่าตั้งน้อยกว่านั้นได้ไหม มันก็คงตั้งได้แหละ แต่เหมือนเอาทรายไปถมทะเลอะเราไปสู้คนอื่นเขาไม่ได้อะ
ใช่ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยตั้งไว้สักวันละ สามร้อยแล้วกัน หลังจากนั้นเมื่อคุณกดถัดไป มันจะมาที่ชื่อชุดโฆษณาหรือ Ad Set นั่นเอง ที่ตัวชุดโฆษณาเนี่ยเราสามารถกดเลือกแอปรับส่งข้อความ เมื่อคุณเลือกแอปรับส่งข้อความแล้วเนี่ยตัวลูกค้าเวลากดส่งข้อความเข้ามา มันจะไปทักที่ตัว Facebook Messenger ของคุณเอง ลูกค้าก็จะใช้ Facebook Messenger พูดคุยกับตัวร้านค้าได้เลย ส่วนข้อความที่ลูกค้าพิมพ์เข้ามาทางฝั่งร้านค้าเองจะได้รับผ่าน Inbox หรือกล่องข้อความ โอเค คราวนี้สิ่งสำคัญตรงนี้เลยครับ เลือกประเภทโฆษณาให้เลือกเป็นคลิกเพื่อส่งข้อความ ภาษาอังกฤษคือ click to message นั่นเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกจุดประสงค์นี้แล้วเนี่ย มันจะสามารถเติมปุ่มส่งข้อความเข้าไปได้ ต่อให้คุณทำเป็นพวก photo album โพสต์ที่มีหลาย ๆ ภาพในหนึ่งโพสต์ ปกติแล้วเนี่ยโพสต์แบบนั้นคุณจะติดปุ่มส่งข้อความที่หน้าเพจไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
แต่เครื่องมือนี้เนี่ยเป็นการ hack เลยครับ สามารถบังคับติดปุ่มส่งข้อความเข้าไปได้ เอาล่ะ คราวนี้เราก็มาเลือกเพจบัญชีให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยการตั้งกลุ่มเป้าหมาย การตั้งกลุ่มเป้าหมายคือสิ่งสำคัญมากๆเลยใน Facebook เนาะ การสร้างกลุ่มเป้าหมายของ Facebook จะแบ่งออกเป็น สาม แบบด้วยกัน
ครับ
แบบแรกเราเรียกกันว่า Save Audience หรือการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้
อืม
ให้จำไว้ว่าการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ตรงนี้เนี่ยมันคือการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ Cold Audience กลุ่มเป้าหมายกว้างฉะนั้นเนี่ยคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจสามารถเริ่มต้นด้วยตัว Save Audience หรือกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้ได้เลย
อย่างแรกอะผมว่าคนทำธุรกิจทุกคนจะต้องรู้อยู่แล้วว่ากลุ่มลูกค้าหลักของเราคือใคร เราอยากขายใครและเราไม่อยากขายใคร
ถูกต้อง
ไอคนที่เราไม่อยากจะขายหรือเราไม่สนใจนี่แหละ เราจะได้ไม่ต้องไปตั้ง audience ให้ไปเจอเขา
ถูกต้องครับ คราวนี้การสร้างกลุ่มเป้าหมายที่บันทึกไว้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเราสามารถกำหนดข้อมูลประชากรได้ต่อว่าแบบต่อจะยิง ad หาคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้ว คนที่จบปริญญาตรีขึ้นไปก็ได้ หรือเราจะยิง ad ตามความสนใจว่าเอาคนที่สนใจอาหารทะเล หรือจะยิง ad ตามพฤติกรรมก็ได้ เช่น สมมุติว่าเราบอกว่าเราทำร้านอาหารญี่ปุ่น เรายิง ad ตามพฤติกรรมของคนที่ชอบวัฒนธรรมญี่ปุ่น เทคนิคที่ดีที่สุดของการตั้งกลุ่มเป้าหมายเลยนะ ให้ไปส่องลูกค้าครับตรงนี้เลย การกำหนดเป้าหมายแบบละเอียด ตรงนี้แหละที่ Facebook รวบรวมข้อมูลประชากร ความสนใจแล้วก็พฤติกรรมของคนเล่น Facebook เอาไว้อยู่ตรงนี้เลย สมมุติว่า พี่บอกว่าพี่ต้องการจะยิง ad หาคนที่สนใจอาหารญี่ปุ่นอ่ะพี่ก็พิมพ์คำว่าอาหารญี่ปุ่นลงไป
ภาษาไทยก็ได้เหรอ
ถูกต้องครับอ่าขึ้นแล้วคำว่าอาหารญี่ปุ่นเห็นไหมครับ คราวนี้เมื่อคุณจิ้มเข้าไปที่คำว่าอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ย คุณสามารถกดแนะนำได้ด้วย ตัวระบบของ Facebook เขาจะแนะนำความสนใจที่คล้ายๆกับคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นมาให้ พอพี่กดคำว่าแนะนำเข้าไป มันจะมีเห็นไหมครับว่าซูชิแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเลือกเทคนิคของพี่เลยนะ ถ้าคุณอยากได้กลุ่มเป้าหมายที่มีความเข้มข้นเยอะๆ พยายามเลือกตัวขนาดที่ไม่เกินร้อยล้าน อันนี้เป็นเทคนิคนะครับ สาเหตุที่เลือกไม่เกินร้อยล้านเป็นเพราะว่าไอ้ตัวขนาดที่คุณเห็นด้านหลังเนี่ยมันคือขนาดความสนใจของคนที่เล่น Facebook ทั้งโลก ครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกเป็นพันล้านร้อยล้านเนี่ยมันอาจจะแบบเป็นคนที่สนใจนิดหน่อยแต่ไม่ได้สนใจแบบเชิงลึก ฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าให้กรองตรงนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นอ่ะสมมติพี่บอกว่าพี่ดูแล้วเนี่ยพี่เลือกเป็นซูชิแทนละกันแทนตัว Japanese cuisine นะครับพอพี่เลือกเป็นซูชิเนี่ยตัวขนาดกลุ่มเป้าหมายโดยประมาณทั้งประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่แปดล้านห้าถึงเก้าล้านเก้าแต่ถ้าพี่เลือกเป็นตัวคำว่าอาหารญี่ปุ่นนะครับหรือเลือกเป็นคำว่าอาหารอย่างเดียวขนาดกลุ่มเป้าหมายกลายเป็น สามสิบสองล้าน
กว้างไป
ใช่ คราวนี้คราวนี้กลับไปที่ของเราเหมือนเดิมที่เลือกซูชิก่อนเนาะ ขนาดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้า ล้านคน อย่างที่เราเกริ่นข้างต้นนะครับว่าพอขนาดกลุ่มเป้าหมายมันกว้างเนี่ยมันอาจจะทำให้ ad ของเราไม่แม่นยำเนาะ ฉะนั้นวิธีการก็คือเราต้องกดจำกัดกลุ่มเป้าหมายแคบลง แล้วพี่ก็เลือกว่านอกจากจะเป็นคนที่สนใจตัวซูชิแล้วเนี่ย Japanese music อาจจะชอบฟังเพลงญี่ปุ่นด้วยไหมอะไรเงี้ยเป็นต้น อาจจะเป็นคนที่สนใจภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยจาก แปดเก้า ล้านพอพี่ใส่ว่าเป็นคนที่สนใจซูชิแล้วต้องสนใจภาษาญี่ปุ่น มันจะเหลือแค่สองล้านหรือ สองจุดสาม ล้าน ก่อนที่เราจะไปบันทึกกลุ่มเป้าหมาย ตัวแคมเปญนี้คือ buy two get one free ฉะนั้นพี่ก็จะตั้งชื่อเป็น buy two get one อ่ะจบ พี่ได้แล้วมาหนึ่งคอนเทนต์ วิธีการสร้าง ad ตัวที่สองนะครับ กดจุด สาม จุดสร้างซ้ำด่วน copy paste ครับ คุณก็จะได้ buy two get one free version สำเนามาใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องการให้ลูกค้าเห็นตัวคอนเทนต์รูปแบบอื่นบ้าง พี่ก็เลยเลือกโพสต์อื่นเข้าไป นี่อ่าปึ๊บเห็นไหมลักษณะโพสต์ไม่เหมือนกันแล้วนะ แต่เป็นการมัดรวมสินค้าหลากหลายรูปแบบนี่แหละ
จบเลย
อ่า ฉะนั้นเนี่ย
ซึ่งชุดโฆษณาส่งไปหาคนกลุ่มเดิม
พี่ก็ต้อง ใช่
แต่อาจจะเห็นไม่เหมือนกันของตัวโพสต์
ถูก ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่เบื่อเรา ไม่งั้นเนี่ยเขาเห็นแต่เดิมๆซ้ำๆเนาะเขาก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เนาะ ฉะนั้นการที่คุณปล่อยตัวคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบภายใต้กลุ่มเป้าหมายเดียวกันเนี่ยแน่นอนมันจะทำให้ลูกค้าไม่เบื่อเรา สองก็คือเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ตัวโพสต์ที่เราใช้เนี่ยมันจะถูกใจลูกค้าหรือเปล่าใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยอย่าพุ่งไปที่คอนเทนต์เดียวครับเขาเรียกว่าไม่เอาอะไรนะผลไม้ใส่ไว้ในตะกร้าเดียวหรือไข่ใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวกันเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นเนี่ย ทำคอนเทนต์หลากหลายรูปแบบภายใต้งบประมาณที่มีดีกว่า สุดท้ายแล้วครับ เมื่อคุณได้ตัวจำนวนคอนเทนต์ที่พอใจแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาสร้างกลุ่มเป้าหมายทางเลือกกัน วิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายทางเลือกก็คือกดจุด สาม จุดที่ level ad set แทน หรือชุดโฆษณา แล้วก็กดสร้างซ้ำด่วน คุณก็จะได้ตัวชุดโฆษณาเวอร์ชันสำเนา เห็นไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็จะไปเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายอ่าสมมติพี่เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเป็นซีฟู้ดที่อยู่บริเวณสยามพารากอนอ่าแล้วต้องสนใจอาหารทะเล lobster อะไรก็ว่าไป อันนี้พี่บันทึกไว้แล้วมันเลยง่ายเห็นไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็กด copy ตัวชื่อกลุ่มเป้าหมาย แล้วมาตั้งเป็นชื่อชุดโฆษณาซะเลย เราจะได้ไม่งงว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยู่แถวสยามพารากอน ส่วนกลุ่มนี้เนี่ยคือคนที่สนใจแฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นนั่นเอง
มันอาจจะทำให้เรารู้จริง ๆ ว่าการตั้งชุดโฆษณาที่มีกลุ่มเป้าหมายไม่เหมือนกัน ตัวไหนทำเงินได้ดีกว่าทำงานได้ดีกว่ามันก็ก็มีโอกาสแสดงว่า
ถูกต้อง
target หลักของเราเป็นกลุ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พบกับ TopAhmet พาทัวร์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เอ่อสถานที่ห้วยเสนงนะครับโดยห้วยเสนง
ใช่ ก็คิดดูสิครับ การตั้งกลุ่มเป้าหมายผ่านระบบตรงนี้เนี่ยใช้เงิน ร้อย บาทเท่าเดิมเลยนะ เพียงแต่ว่าเราสามารถปล่อยคอนเทนต์ได้ทีเดียว สี่ ตัว แล้วก็คอนเทนต์นั้นเนี่ยพุ่งไปหา สอง กลุ่มเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันเลย
อืม
แค่นี้เอง คราวนี้เราก็สามารถกดเผยแพร่ได้แล้ว
พี่หนึ่งครับ ปัญหาของคนยิง ad หลาย ๆ ครั้งใน Facebook คือยิงแล้วมันไม่ run เช็คได้ยังไงบ้างพี่
วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือหลังจากคุณยิง ad ไปแล้วเนี่ย
ถ้าคุณยังหาวิธีที่สามารถทำเงินระหว่างที่คุณหลับไม่ได้ คุณจะต้องทำงานไปจนกระทั่งวันที่คุณตาย วอร์เรน บัฟเฟตต์ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกกับโมนาเมซองนะคะ คลิปนี้นะคะจะพามาดู หก วิธีนะคะที่จะสร้าง passive income กัน เพราะเราเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะคะ อยากจะเพิ่มความมั่งคั่งอยากจะรวยขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ในยุคที่แบบของแพงอะไรก็แพงอย่างนี้นะคะ แค่เก็บเงินอย่างเดียวไม่พอแน่นอน เริ่มต้นด้วยการอธิบาย สอง อย่างนี้ก่อนเนอะว่า active income คืออะไร แล้วก็ passive income คืออะไร ตามชื่อเลยนะคะ active income เนี่ยมันก็ต้องมาจากความ active หรือว่าการที่เราจะต้องทำตลอดเวลา ซึ่ง active income นะคะจะเป็นรายได้ที่เราได้จากการทำงานไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าจ้างคอมมิชชั่นต่างๆ เป็นอะไรที่เราจะต้องใส่เวลาเข้าไปนะคะ หรือเราจะเงินเดือนออกมา อย่างที่สองนะคะก็คือ passive income เรารอเราไม่ได้ออกไป active ทำนะคะ เหมือนเรานั่งรออยู่เฉยๆ ฉะนั้นเนี่ย passive income ก็พูดถึงรายได้ที่เราได้มาโดยที่เราไม่ต้องออกไปลงแรงลงเวลาเราค่ะ เวลาพูดถึง passive income เนี่ยหลายๆ คนจะมีติดภาพในหัวว่าเป็นการนั่งๆนอนๆเก็บกินค่าเช่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนั้นมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีช่องทางการหารายได้แบบ passive แบบเยอะมากๆนะคะ หลายแบบมากๆที่เราอาจจะต้องลงแรงอาจจะต้องลงเวลา เราลงไปช่วงแรกแต่ว่าเราเก็บผลลัพธ์กินได้อย่างสม่ำเสมอมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้เราจะพาไปดูหกวิธีในการสร้าง passive income นะคะ ตั้งแต่ไม่ต้องใช้เงินทุนเลย จนไปถึงว่าต้องใช้เงินทุนบ้าง ลองดูว่ามีวิธีไหนที่เหมาะกับทุกคน ปรับใช้ให้เหมาะกับทุกคนดูค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการสร้าง passive ขอเวล